ตลกสูงยาวเข่าดีตูปิ่นลูกมะนาวแตก และติดตามมาด้วย ดาวตลกคุณจักรจี้ขยี้หัวใจ แอปเปิ้ลสิมานคร ดาวตลกยอดนักร้องนักรำ ฉายารอยยิ้มกว่าตลาดเมืองโคราชทั้งเมืองมาแล้วจ้ะ
โอ้ ยิ้มเหมือนพีชหอยเชอรี่
เดี๋ยววันนี้ยิ้มทั้งคืนครับ
ยิ้มปาก เอาตะคริวแดก มึงก็เก่ง เปิด มึงลงมาดูคนคักๆดูนะ ไม่ใช่เขาเหลือมาจากเมื่อคืนนี่เลย
หาว่า
โอ้ขับผ้าอยู่ดอก
เมื่อคืนมีกล้วยหอม
นั่นเอง
กล้วยหอมประจนศิลวันนี้ก็มาดูกล้วยไข่ประจงปอก สบายเลย
เมื่อคืนมีไว้วันนี้มีฝรั่งมึงเห็นไหม ทักทายชาวต่างชาติหน่อย
Hello What is your name? ฮะ ยังก็
สมศักดิ์
สมศักดิ์พ่อมที่ฝรั่ง ฝรั่งอะไรชื่อสมศักดิ์ มากับเมีย นี่อยู่เมืองไทยเป็นยังไงต้องทำใจ
ทำไม
เมียไม่ค่อยให้ถือตังค์ โอ้หนุ่นไง
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอให้รวยให้รวยขอบคุณ
ขอบคุณมากครับนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่สาหร่ายนะครับ
สลายไหน
มึงก็ดูแค่ใส่ชุดเถอะ
งามงามงาม
งามสวยสวยแม่สวยแต่งตัวสวยมาดิ
นั่นเด็ ลิเกเล่นได้สองฉากเชิงเอ็นแล้วล่ะมึงดู
แกดังไม่ค่อยถนัด
อุ้ยแม่เอ้ยแม่ ที่แกลุกดูดีๆดูนอนพระปันหมูแม่พันทีเดียว
ทำไม ฮะ ปล่อยนอนไปเถอะพี่นอนไปเถอะจ้า
ฮะ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง โอ้นี่ FC กูมา
เออนี่ FC เอาขอบคุณครับโอ้โห
นี่เอาไปดอกบัวกราบขอบคุณนะ
เขาบูชากูขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้มีปีกใจนี่นาง
มีปีก
เขาที่ไม่มองเป็นพี่เสือเขาที่มองกูเป็นอีแรงเนี่ย เอา ไม่ใช่โนลา
ใส่พี่เสือแล้วเป็นโนราเลยมึง
เอ้ย
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ใครมีแต่พี่น้องกูทั้งนั้นเลย
ขอบคุณครับ อันนี้ก็หลาน
หลาน
สาว
หลานสาวน้องสาว
หลานสาวก็น้องสาว
นั่นเด็ก
แล้วพ่อก็แม่ของเรา
นี่ พ่อกับแม่กูเดินเลาะหากูแต่หัวค่ำแม่เอ้ยหมดแล้วค่าตัวกู แต่ไอ้เปิ้ลยกมือไหว
ใคร
เจ้าแม่นางนอนมือ ตายโอ้ยมันเหนื่อยตั้งแต่เมื่อคืนนี่นี่ไง
เหนื่อยเหนื่อยไม่เป็นไรครับจ้า
ดูลิเกเพราะปันเข่าล่มนะพวกเกณฑ์
นั่งเรื่องนอนเรื่องเป็นของธรรมดา
เออ
เดี๋ยวพอสักพักก็ลุกนั่ง
จ้า
สักพักก็นอน
เออ
ไม่นานก็หลับ
วัดดีพี่น้องโนนหมันแล้วก็ พี่น้องอำเภอโนนสูง
มาหลายเที่ยวหลงทุกเที่ยว
ทำไม
เนี่ยเขาเล่นว่าโนนหมันกูก็ไปโนนหมันของเหลือม
โนนหมันนาทวง ขอบคุณไปยังพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส
ครับ
ขอบคุณคณะกรรมการ
จ้า
ที่หาเรากลับมาทำการแสดงอีกครั้ง
นั่นดี
นะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่น้องต้องแจ้งนู่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวพ่อแป้มาวันนี้พ่อแป้
พ่อแป้ลูกเจ้าแม่ไฉไล
มาก็เสียเด่น
มาก็เสียดินจ้า
นั่นเด็กกูเห็นเสียเด่นเป็นเลาะจับไก่วัดอยู่เมื่อกี้